ก่อนออกไปวิ่งทุกครั้งอย่าลืมวอร์มร่างกายให้เตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งนะคะ เพราะว่าจะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้และก็มีหลายครั้งนะคะที่ไม่วอร์มร่างกายก่อน ก็เลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บและที่สำคัญอาจจะเป็นตะคริวระหว่างออกกำลังกายด้วย แต่เราจะป้องกันด้วยการกินเจล EsyNoc เพื่อป้องกันการเป็นตะคริว และช่วยให้เพิ่มพลังให้เราวิ่งในระยะยาวได้เร็วขึ้นค่ะ วันนี้เรามาวิ่งกัน ตอนนี้เราก็มาวอร์มวิ่งเล็กๆก่อนค่ะ ท่านี้จำได้ไหมคะ เหมือนสมัยตอนเด็กๆนะแม่ชอบสั่งให้ไปซื้อกับข้าวนะ จะชอบวิ่งท่านี้ไปร้านกับข้าวค่ะ ทีนี้เรามาจริงจังแล้วค่ะ เริ่มออกวิ่งกันแล้ว วันนี้วิ่ง run นะคะ แค่ 10 กิโลค่ะ เพราะว่าตอนเย็นเราจะไป bodyweight ต่อนะคะ เพื่อจะได้มีแรง
มาแล้ว 10 กิโลเขามาแล้ว ดูแบบ ดูไม่เหนื่อยอ่ะ
มาแล้วค่ะ
มีตัวช่วยอะไรหรือเปล่า ดูไม่เหนื่อยเลย
พอแล้วค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้ไม่ต้องออกกำลังกาย
ก็ต้องพอแหละ 10 โลขนาดนั้น ไม่อยู่เป็นเพื่อนแล้วนะ
มืดแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้ว